วันนี้มาทำระบบน้ำแบบง่ายๆกันนะครับ ในสวนเนี่ยมีข้อจำกัดเยอะ ไม่มีประปา ไม่มีไฟฟ้า และอยู่ห่างจากบ้านที่พักเนี่ยมากพอสมควร ถ้าจะทำอะไรที่มันมากเกินไป หรือทำอะไรที่ดีเกินไปก็กลัวจะหาย ก็เลยทำแบบง่ายๆ ทำเฉพาะจุดที่จะใช้ วันนี้เอาถังประปาที่รั่วเอามาปะใช้งาน เคยทำแบบนี้แล้ว แล้วก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ ผมใช้ขาตั้งเหล็กนะครับ ขาตั้งนี้เนี่ยทำเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ก็เลยเอามาใช้งานสูงประมาณ หกสิบ เซน แปลงอยู่ในกระโจมก็ไม่ไกลจากแปลงที่จะใช้น้ำ ผมใช้ตัวตั้งเวลาเลือกแบบไม่ต้องใช้แรงดันน้ำมาก เพราะว่าในสวนนี้ไม่มีท่อประปา แค่ปล่อยน้ำจากถังพักเท่านั้นเอง การปิดเปิดวาล์วเนี่ยเครื่องนี้ใช้ถ่าน สาม เอ สองก้อน เดี๋ยวมาต่อท่อกันก่อน ท่อที่จะเข้าแปลงที่จะใช้น้ำเนี่ยผมใช้ท่อ พี อี วิ่งไปสองเส้นเลยครับ ด้านปลายก็ปิดท่อเอาไว้ แล้วดึงให้ตึงจะได้ไม่ตกลงไปในดิน เพื่อป้องกันการอุดตันด้วย เดี๋ยวเราค่อยเจาะรูทีหลังนะครับ เพราะว่าต้องเอาต้นไม้มาลงกะระยะให้ตรงกับต้นไม้ก่อน เดี๋ยวจะทำการทดสอบเอาน้ำเข้าถังก่อน ที่สวนไม่มีไฟฟ้านะครับ ก็เลยใช้เครื่องปั่นไฟ ใช้ไดโวดูดจากบ่อพักนะครับ ซึ่งผมเดินท่อเอาไว้แล้ว เดินเอาไว้ไปหลายตำแหน่งเหมือนกัน เราแค่ปิดเปิดวาล์วก็สามารถเปลี่ยนทิศทางของน้ำให้ไปในที่ที่เราต้องการได้ แบบนี้ก็ง่ายและสะดวกดีนะครับ เดี๋ยวลองไปดูปลายถัง ในบ่อพักน้ำเนี่ยเวลาผมสูบน้ำเข้ามาเนี่ยตามท่ออะไรต่างๆอาจจะมีตะไคร่หรือสิ่งสกปรกติดมาด้วยผมก็เลยทำตัวกรองแบบง่ายๆนะเอามาใช้รองน้ำที่จะเข้าไปในบ่อพักก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ เรียบร้อยดีนะครับไม่มีร่องรอยของการรั่วซึม ใช้งานได้แล้วครับลองเอาไปเป็นแนวทางแบบง่ายๆดูนะครับสำหรับท่านที่มีข้อจำกัดแบบผมเราหาวัสดุที่เราใช้จากที่เรามีไม่ต้องซื้ออะไรมากมายอาจจะไม่สวยนะครับแต่ว่าสามารถใช้งานได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ